สวัสดีครับ ผมช่างทันนะ เดี๋ยวลอง test ขวานนะครับผม มีขวานมาขายนะครับผม เป็นขวานด้ามเหล็กนะครับผม เหล็กแหนบ หน้าก็ไซส์ประมาณนี้นะครับผม ไว้สำหรับฟันกระดูกนะครับผม งานหนักๆให้เราลอง test กับไม้ไผ่ดูครับผม ลองดูการรักษาคม แนวกินไม้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลอง test ในตอนนี้พอครับผมลอง test การรักษาคมดูครับ หลังจากเราอบชุบมาแล้ว คมยังจะดีอยู่หรือเปล่า หืมหวานเจี๊ยบนะครับผม เนี่ยครับ แต่เสียดายคมสั้นไปหน่อยนะครับผมกรีดไม่ค่อย เท่านั้นเท่าไหร่ เนี่ยครับ ขวานมันคมสั้นนะ โอ้โห เนี่ยครับผมหวานเจี๊ยบ ก็ถือว่าโอเคครับผม ก็ท่านใดจะจบเล่มนี้นะครับผม ขวานใช้งาน เหล็กแหนบนะครับผม ก็ ด้ามยาวก็ประมาณ หนึ่งฟุตนะครับผม ก็มีความหนาประมาณนี้ใช้สับกระดูกได้นะครับผมอบชุบมาเรียบร้อยในค่าความแข็งก็พอดีครับผม ก็ปิดที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งนะครับผม ไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมสนใจก็ทักเฟซกับ ไลน์เดิมนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ